สวัสดีครับผมสวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม นะครับก็วันนี้ผมมี เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับมา ทำคลิปให้ พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็อันนี้เหรียญสามเหรียญนี้ผม ปิดมานะครับอันนี้ปิดมา บูชามานะครับเพิ่งของถึงวันนี้นะพระถึงวันนี้นะครับสามองค์นะครับผม ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะ แพ็คมาอย่างดีนะครับก็จะเป็น ลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อหนึ่งองค์นะครับแล้วก็มี นะ ลุ้นเนื้อ2องค์นะครับแล้วก็ไม่ได้ลุ้นอีก1องค์นะ เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่แสนนะครับไม่รู้ว่า FC ท่านใดรู้จักบ้างนะครับ รุ่นเหรียญนี้นะครับหลวงปู่แสนนะครับผม เกจิอาจารย์นะครับ เกจิอาจารย์แห่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวัดบ้านหนองจิกนะฮะ วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ11 กันยา 11 กันยา 2561นะครับผม รุ่นนี้นะ ที่ระลึกครบรอบอายุ111ปีนะครับ นะฮะ ที่ระลึกครบรอบอายุ111ปีนะผมก็สวยนะเหรียญนี้ผมดูแล้ว เป็นเหรียญ เป็นเนื้อ ผงนะครับผม เนื้อผงว่าน นะ น่าจะรุ่นสมปรารถนานะ รุ่นสมปรารถนาฝังตะกรุดเงินนะครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับผม ด้านจีวรหลวงพ่อตรงนี้นะ ครับตะกรุดเงินนะครับผม ฝังตะกรุดเงินนะ เหรียญองค์จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับครึ่งองค์นะ หลวงพ่อแบบครึ่งองค์นะครับแล้วก็ พระผงนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีด้านข้างนี่จะเป็น จุดไข่ปลาล้อมรอบเลยนะครับ หลวงปู่แสนนะผม เนี่ยด้านหลังเป็นตะกรุดเงินนะฮะดูแล้ว รหัสโค้ด30นะครับกลับด้านด้วยนะครับผม นะเขาใส่ รหัสกลับด้านด้วยนะ หลวงปู่แสนนะครับมียันมีอะไรนะครับผม นะ น่าจะรุ่นสม ปัสโน อะไร หลวงปู่แสน ปัสสนูปัสสนะโน นะ2561นะครับผม สร้างปี25ออกปี2561นะ สวยนะครับนู้นก็เหรียญ เป็นเนื้อผงนะเนื้อผงเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่านนะครับหอมอยู่นะครับผม ใส่กรอบก็สวยนะ เบาๆเลยนะผม หลวงปู่แสนนะ ต้องไว้อย่างนี้นะ ป้องกันนะครับเพราะว่า ต้องรักษาให้ดีนะครับเพราะว่าเป็น เนื้อว่านเนื้อผงอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเปราะบางนะฮะ ปิดอย่างนี้นะป้องกันไม่ให้โดน ข้างหน้านะครับข้างหน้าองค์พระนะครับ โอ้111 ปีครับที่ระลึกนะครับครบรอบ111 ปีนะครับผม นะ สวยงามเหมือนกันนะรุ่นนี้ แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะลุ้นนะครับลุ้นเนื้อ มหาเศรษฐี99นะครับมหาเศรษฐี99หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ออกปี2563นะครับ อันนี้ มหาเศรษฐี99นะ ปีที่แล้วนะครับผม ก็ไม่รู้เนื้ออะไรนะ แล้วก็มี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับผม รุ่นนี้ ออกปี2564นะครับออกปีนี้นะหลวงพ่อพัดไม่ใช่ครับหลวงพ่อทองนะครับผม หลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะ สุหสีโลนะ พระครูวิสุทธิ วิทยาคมนะวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะผม ออกปี2564นะ ก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณนี่เขาออกหลายหลวงพ่อนะ หลายเกจิอาจารย์เหมือนกันนะผม นะออกมา หลายรุ่นด้วยนะฮะ แล้วแต่ใครจะ ชอบเก็บรุ่นไหนเก็บได้นะครับเช่าบูชาได้นะฮะ ใครชอบใครบูชาพระ นะรุ่นไหนนะครับ บูชาได้ก็เช่าบูชากันนะ เอาไว้เป็นพุทธคุณนะครับผมไว้ ปกปักรักษานะครับเวลาเดินทางนะผมนี่ก็ลุ้นเนื้อนะ อันนี้ก็ลุ้นเนื้อนะฮะ ลุ้นเนื้อลงยาด้วยนะครับผม นะ 3องค์นะผมได้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะ3องค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้ดีกว่าครับ นะ รุ่นนี้นะครับวันนี้มารีวิวรุ่นนี้นะผมสมเด็จผงงาช้างนะครับ วาระกฐินนะครับ2564นะผม หลวงพ่อพัฒน์บุญญกโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะ ก็เป็น <coughs> พระสมเด็จนะ สมเด็จผงงาช้างนะครับ สมเด็จผงงาช้างนะครับ การันตีในลังนะครับรุ่นนี้การันตีในลังรอยลุ้นนะครับมีรอยลุ้นนะครับมีหน้ากาก เงินนะครับ3นะครับ หน้ากากทองเหลือง58นะครับ58องค์นะครับ หน้ากากเงิน3องค์นะหน้ากาก ทองเหลือง58องค์นะครับ แล้วก็หน้ากากนาคอีก39องค์นะครับผม สมนาคุณยกลังนะครับมี เนื้อเงินนะครับเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนาคนะครับ นะในลังลุ้นหน้ากากทองคำนะครับผม ลุ้นหน้ากาก ลุ้นหน้ากากทองคำนะครับผม นะในลังนะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่250ถึง300นะครับประมาณนี้นะออกวัดใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งออกนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะครับผม สวยนะครับผม สวยมากนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับหน้ากาก ทองทิพย์นะครับผม ผงพุทธคุณหน้ากากทองทิพย์นะสวยมากนะ เป็นสมเด็จนะ ก็ งานสมเด็จนี่หลวงพ่อพัฒน์นี่ก็มีหลายรุ่นอยู่นะ มีอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมมีอยู่ไม่เยอะไม่กี่รุ่นนะครับ ถ้าเทียบกับ เหรียญหรือว่าพระปิดตานะผม พระสมเด็จนี่สร้างน้อยนะ จะไม่ผิดนี่สมเด็จไตรมาสที่เพิ่งออกไปนะแล้วก็รุ่นนี้ออกมานะผม ด้านหลังนี่ฝั่ง ด้านหลังนี่เป็นจีวรหลวงพ่อนะผม นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะเป็น องค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะแล้วก็ จีวรนะฝั่งจีวรหลวงพ่อตรงสังกตินะสวยนะ เหรียญเป็นสี่เหลี่ยมนะผม นะ นี่ครับ ผงพุทธคุณนะครับ หอมเลยนะครับหอมนะ กลิ่นหอมนะครับ วาระกฐินนะครับผม64นะวาระกฐิน ปี64นะครับ สุดสวยนะเหรียญ ก็เป็น สมเด็จที่ องค์กำลังสวยนะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับผม นี่นะฮะ งานหน้ากากนะฮะ งานหน้ากากทั้งนั้นนะครับผมรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นี่รู้สึกว่าจะจัดสร้างประมาณ100ลังนะ สร้างน้อยมากนะครับผม100ลังนะลังหนึ่งมีอยู่100องค์นะฮะ นะครับก็ สร้างน้อยมากนะครับ แถมในลังนะครับ3องค์นะผมก็รวมแล้วในลังก็มีอยู่103องค์นะครับ แถมในลังนะแถมยกลัง3องค์นะครับผม หน้ากากนะครับ หน้ากากเงินนะครับหน้ากากทองเหลืองนะ หน้ากากทองแดงนะครับผม งานหน้ากากนะงานหน้ากากตรงนั้นนะครับผมนะใครได้หน้ากาก เงินก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ FC นะ ก็วัตถุประสงค์รุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์รุ่นนี้ก็ รายได้ก็ จัดสร้างนะครับ รายได้ในการจัดสร้างนะครับผม นำเงินนะครับนำเงินทอดกฐินนะครับ นะนำเงินไปทอดกฐินทั้งหมดนะครับผมรุ่นนี้นะ รายได้ในการจัดสร้างนะครับก็คือ บอกไว้แล้วนะรุ่นกฐินปี64นะครับ ก็คือรายได้ทั้งหมดก็นำไปสมทบทุนนะครับ ทอดกฐินนะ วาระกฐินนะครับผมนะ รุ่นนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็นวาระกฐินเลยครับใครได้เช่าบูชาก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญ ในงานกฐินนะผมก็กฐินก็เป็นงานใหญ่นะงานแบบ บุญใหญ่นะผมงานกฐินนะ ใครได้เช่าบูชารุ่นนี้ก็ถือว่าได้สมทบทุนนะครับร่วมทำบุญนะครับ ในงานกฐินด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะ สวยนะครับ เหรียญสวยนะผม มีหลาย รายการนะครับหลายเนื้อนะ แต่ผมได้เนื้อนี้มานะก็ ถ้าใส่กรอบนี่สวยเลยนะ ใส่เป็น กรอบทองนะผมใส่กรอบทองนะสวยนะ เหรียญก็ค่อนข้างหนาอยู่บ้างนะเหรียญค่อนข้างหนาอยู่ นะ แต่สวยนะผม ต้องใส่กรอบทองกรอบเงินกันน้ำเลยนะต้องใส่แบบกันน้ำเลยนะ รุ่นนี้นะ โอ้โห สวยจริงครับรุ่นนี้นะ ก็จบไปหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับ วาระกฐินนะครับผมสมเด็จนะ สมเด็จหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับกับรุ่น เลดโรยพญาไก่นะครับ ก็รุ่นเลดโรยพญาไก่นะครับผม เป็นรุ่นต่อไปในการ มาทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กับช่อง Big Survey นะครับก็ รีวิวพระทำคลิปนะครับก็มีแบ่งด้วยนะครับผมแบ่งพระใครสนใจ นะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม นะครับช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับผม ลืมให้ดูรหัสโค้ดนะผมรุ่นนี้นะ ก็รหัสโค้ด4หลักนะครับผม รหัสโค้ด4หลักนะครับ5779นะครับผม5779นะครับรหัสโค้ดรุ่นนี้นะ แล้วก็ อยู่ใต้องค์เนี่ยนะอยู่ใต้องค์ใต้ฐานด้วยนะรหัสโค้ดนะครับผม นะปกติอยู่หลังเหรียญนะอยู่หลังองค์นะฮะ อยู่หลังองค์พระนะครับผม แต่ว่า สมเด็จนี่รุ่นนี้อยู่ นะรหัสโค้ดอยู่ใต้องค์เลยนะ5779นะครับผม